ใช่ครับคำถามที่ผมอยากจะให้คุณถามตัวเองอะว่า who แปลว่าอะไรครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณดู เวลาผมเริ่มทำงานใหม่ๆใช่ไหมคุณเคยเป็นไหมแบบนี้ เวลาคุณจะทำอะไรใหม่ๆ คุณไปถามคนหนึ่งแล้วเขาบอกเฮ้ยมันไม่ได้หรอก แล้วคุณไปถามอีกคนหนึ่งเขาบอกเฮ้ยมันได้นะ แล้วเราเชื่อใครดี ใช่ คุณอย่าไปเชื่อใครเดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะ เชื่อใครดีกว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าคุณเห็นผู้ประกอบการที่ทำเงินดีอยู่กิจการเขาดีอยู่ คุณไปถามเขาสิ กิจการเป็นยังไงเขาก็บอกดีนะ แล้วเศรษฐกิจเมืองไทยเป็นยังไง ก็ดีนะ กิจการก็ไปได้ดี เหมือนเดิม คุณไปถามอีกคนหนึ่งที่เขาทำงานไม่ค่อยดีอยู่ เป็นยังไงกิจการไม่ดีเลยเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจแย่มาก แต่ผมอยากให้คุณดู ทั้งสองเจ้าเนี่ยอยู่ในประเทศเดียวกันประเทศไทย เวลาเดียวกัน แล้วทำไมฝั่งนี้ขายได้แล้วฝั่งนี้ขายไม่ได้ แล้วคุณอยากจะเชื่อใครถ้าคุณไปถามคนที่เศรษฐกิจดี แล้วคุณเชื่อเขางานคุณก็จะดี ถ้าคุณไปถามคนที่เศรษฐกิจไม่ดี แล้วคุณไปเชื่อเขางานคุณก็จะไม่ดีเสียดายอย่างหนึ่งครับ หลายคนจะเชื่อคนที่ไม่ค่อยทำได้ เพราะทำไมครับ เพราะว่าเวลานี้เขาก็อาจจะทำไม่ได้เขาบอกเออเราทำไม่ได้เขาก็ทำไม่ได้เหมือนกันอย่าครับ ผมอยากจะให้คุณดูนะครับว่าเวลาคุณเห็นใครที่มีประสบความสำเร็จ who ครับ who สำคัญมากเลย เวลาคุณเห็นใครมีประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ คุณถามเขาสิ คุณทำได้ยังไง เล่าให้ฟังหน่อย คุณดูเขาสิว่าเขาพูดแบบไหน เขาคิดแบบไหน เพราะว่าคนที่คุณคุยกับ who ใช่ไหมคุณก็จะเป็นแบบคนนั้น เวลาผมเริ่มทำงานใหม่ๆ ผมก็ท้อใจมากนะ ผมไม่เคยทำแบบหงุดหงิดมาก เราก็ถามเพื่อนฝูงเรา เฮ้ย เราจะเริ่มกิจการดีไหมดีไม่ดีไหมเพื่อนเราบอกไม่ต้องหรอกมันยากมาก เขาอยู่ใน job แล้วเราถามเขา แล้วเราจะได้เปิดกิจการตัวเอง ไม่ได้ ผมเลยเลิกถามเลย บางคนเวลาเราเริ่มใหม่ๆเขาบอกว่าเออมันไม่ได้หรอกมันยากมาก ผมเลิกถามเลย เพราะว่าเวลาเราคุยกับเขาเราก็คิดว่ายาก ผมอยากให้โอกาสคุณว่าถ้าคุณอยากจะทำอะไร อยากจะปิดการขายได้ อยากจะสร้างทีมได้ อยากจะเติบโตกิจการได้ ผมบอกว่ามันทำได้ เพราะว่าเราก็เคยทำมา เดิมทีผมทำไม่เป็น ผมไปหาคนที่เขาทำเป็นแล้วเรียนจากเขาเห็นไหม Who คำนี้อะครับ who คือแปลว่าใครครับ ใครที่มีประสบความสำเร็จที่แบบคุณต้องการไปหาคนนั้นเลย คุยกับเขาอย่าคุยกับคนอื่น มันจะมีสองข้างครับ คนหนึงจะทำได้ อีกคนหนึงจะทำไม่ได้ แล้วแต่คุณนะครับ คุณอยากจะไปหาใคร คนที่ทำไม่ได้หรือคนที่ทำได้ ถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จไปหาคนที่ทำได้ และคนที่ทำได้เขาจะบอกคุณบางสิ่งที่คุณไม่รู้ แล้วคุณจะคิดว่าเอ๊ะมันได้จริงๆเหรอคุณอย่าดูตัวเองสิคุณดูเขาสิถ้าเขาทำได้คุณก็ทำได้ใช่ไหมเพราะตอนนี้วันนี้คุณทำไม่ได้อยู่แล้ว ถ้ามันง่ายอะทุกคนทำถ้าใครๆก็ทำได้ทุกคนทำแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะเจริญได้ เพราะว่าเขาไม่ไปหาคนที่ถูกต้องที่เคยทำมาทำไมผมทำวิดีโอนี้ครับ ผมอยากจะให้คุณดูว่าคำนี้ครับ who เป็นคำที่สำคัญที่สุดนะครับ จะทำให้คุณว่าคุณน่ะจะเป็นใครในอนาคต คุณจะเป็นคนที่ไม่สำเร็จหรือว่าคุณจะเป็นคนที่สำเร็จ แล้วถ้าคุณอยากสำเร็จแล้วคุณปิดการขายไม่ได้ แล้วคุณอยากจะรู้ว่าทำยังไงทักมาหาผมก็ได้ข้าง